สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงเช้าๆครับตอนนี้บ่าวตึงอยู่บ้านนาไฮใหญ่ครับ ตำบลเสนางอำเภอเสนาง จังหวัดอำนาจเจริญครับ ตัวนี้เป็นบอลครับเป็นบอล ทุกวันพุธเด้อพี่น้องครับนำงัวนำควายมาขายได้ทุกวันพุธครับ ตลาดกับบ่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่างัวควายอะหลายจังหน่อยครับควายมีโคมเดียวครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้บ่าวตึงได้นำ <laughs> งัวงัวผูมาขายครับ งัวผูมาขายสองโตครับแต่ว่าขายไปแล้วครับขายแต่อยู่ทั้งรถครับงัวผูครับ ช่วงนี้บ่าวตึงสิหางัวผูงัวเนื้อครับเข้าตลาดเด้อ งัวเลี้ยงก็ติดตามอยู่คอกบ่าวตึงพุ่นละครับ ส่วนมากตลาดนี่ต้องการงัวเนื้อครับ เวียดต้องการงัวเนื้อ เอาบรรยากาศสดๆครับเดี๋ยวพายางเลาะชมครับร้านค้าร้านขายก็สิมีร้านหนึ่งครับตัวนี้ครับร้านหนึ่งครับ แกเขามานี่บ่ได้เสียเด้อครับบ่ได้เสียแต่ว่าออกไปนี่เสียครับแถมหอนห่อนน้ำครับ ออกไปนี่จังเสียครับ มาบ่ได้เสียครับ เอาเดี๋ยวพายางรอชมนะครับเด้อทุกวันพุธเด้อพี่น้องทุกวันพุธ นาไฮใหญ่ครับตำบลเสนางอำเภอเสนางครับ หารอชมครับส่วนมากสิมีงัวเนื้อครับ นี่ อย่างเช่นแม่นี่ครับงัวเนื้อครับ ชาโลเล่ ชาโลเล่ครับตัวนี้ครับ พาชมตัวแรกก่อนครับ ช่วงนี้บ่าวตึงหางัวเนื้อครับ งัวเนื้อเข้าตลาด งัวเลี้ยงก็สิหานำบ้านครับให้พี่น้องได้ไปเลี้ยงหานำบ้าน เอามื้อนี้มี มีควายอยู่โคมหนึ่งครับ <laughs> มื้อนี้มีควายมีควาย ควายผูตัวนี่ควายผูครับตัวนี้กับผูลูกกับผูครับ ทุกวันพุธครับนาไฮใหญ่ครับ บ้านนาไฮใหญ่ตำบลเสนางครับ อำเภอเสนางจังหวัดอำนาจเจริญ บรรยากาศสดๆวันที่เก้าครับ เก้าวันที่เก้าวันที่เก้า วันที่เก้า กรกฎาคมหกแปด ฝนพร้อมแต่เศร้าลิ้นครับ อันนี้ก็ใบซื้อขายครับ ใบจักบาทครับต่อตัวครับซื้อขาย
ตัวละยี่สิบบาท
ตัวละยี่สิบบาทครับพี่น้องบ่ถือว่าแพงครับตัวละยี่สิบบาทเท่านั้น ซื้อขายกันเฮ็ดใบซื้อขายเด้อพี่น้อง ตัวละยี่สิบบาท
เอิ้นมันที่ล่ะเอิ้นมันนี่ล่ะพากันเอาไป
เนื้อที่ก็ประมาณ สี่ห้าไร่ได้ครับ เอาโคมนี่ก็น่าเลี้ยงอยู่เด้ครับโคมนี่ อันนี้ก็งัวนอนครับสงสัยมาแต่เช้าสงสัยมาแต่เช้าสวยมากก็สิหิวนอนครับ หิวนอนมันก็สินอนแนวนี้ครับ ทุกวันพุธเด้อพี่น้องนำงัวนำควายมาขายได้ เปิดทุกมื้อบ่มีมื้อหยุด แต่ว่าเฉพาะวันพุธ พื้นที่ก็บ่เละครับบ่เละ มื้อนี้บ่าวตึงนำพ่อพันธุ์มาสองโตครับเป็นงัวเนื้อมาสองโตขายแต่อยู่เทิงรถขายง่ายแห้งครับงัวเนื้อ ขายก็บ่แพงดอกถูกๆซื้อถือขายถูก เอออันนี้พ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์นาใบโพ สายเนื้อคือกันครับ ใบซื้อขายตัวละยี่สิบบาทครับอยู่นี่ครับ แต่ละบ่อนก็ราคาแตกต่างกันไปแต่ว่าอยู่นี่ตัวละยี่สิบบาท ขาออกนี่คันละซาวครับขาออกเก็บคันละซาว งัวกับมือหน่อยมือหลายครับงัว ไหนคุณพ่อได้ขายได้จักตัว ยังบ่ทันขายจักตัวจักหน่อยยังสิขายเนาะ <laughs> จักหน่อยเพิ่นจังสิขายครับสวยจักหน่อย <laughs> ตอนนี้บ่ทันได้ขาย สวยจักหน่อยก็ได้ขาย โอ้ตัวนี้ลูกดีแห้งครับลูกดีแห้งนี่ตัวนี้ ลูกงามแห้งครับ บ่ครับลูกงามแห้งตัวนี้ ส่วนมากมีแต่งัวเนื้อครับช่วงนี้ครับ งัวผู้ก็สิหลาย งัวผู้หลายเด้อพี่น้องงัวผู้งัวเนื้อ งัวเลี้ยงบ่ค่อยมี พี่มีแต่งัวผู้ครับ อันนี้ก็นายฮ้อยใหญ่ครับ นี่เพิ่นสิซื้องัวขุนงัวเนื้อครับ สนใจติดต่อเพิ่นได้
อ่านสื่อซื่อๆหรอกเจ้าของเขาจะไปรีด
อันนี้ก็งัวนอนอีกแล้วครับ สงสัยมาแต่เช้าอีกคือกันตัวนี้ นี่มาแต่เช้า อุ้ย โอ้เขางามแฮงครับ เขาแก้วครับ มันเขาแก้ว เขาแก้ว แดดกำลังออกครับ แดดกำลังออก มาตึงมาตั้งแต่ตีสี่พุ่น ขายแต่อยู่เทิงรถ ได้งัว งัวเนื้อมาสองตัวครับ เป็นงัวพ่อพันธุ์ งัวผู้ครับ เป็นงัวผู้ งัวผู้ ช่วงนี้หางัวผู้มาเข้าตลาดครับ งัวหมัน งัวหมัน งัวเนื้อมาเข้าตลาด ส่วนงัวขายงัวเลี้ยงนั้นหาซื้อนำบ้านครับ มาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ นำไปเลี้ยงต่อครับ ส่วนมากอยู่ตลาดมีแต่งัวเนื้อครับ อันนี้ก็นายฮ้อยใหญ่ครับ นายฮ้อยใหญ่ เพิ่นตะมาบ่นายฮ้อยใหญ่ โอ้ งัวเนื้อสุดยอด ช่วงนี้ก็ หลายบ่อนพื้นที่ก็สิเละแหน่จักหน่อยครับ บ่อนนี้ดีนะครับ เพิ่นมีหลักไว้ให้ผูก <laughs> เพิ่น เพิ่นเฮ็ดหลักไว้ให้ผูกอย่างดีครับ บ่ต้องหาหลักมาตอกยาก เพิ่นฝังหลักไว้ให้เลยบ่อนนี้ บ่อนนาให้ใหญ่ บ่อนนาให้ใหญ่ฝังหลักไว้ให้เลยครับ พี่น้องมาบ่ต้องเอาหลักมาเด้อ เพิ่นฝังหลักไว้ให้แล้ว ร้านค้าร้านขายมีร้านเดียวครับ พอได้ซื้อ เครื่องดื่ม อ่าอ่าอ่าระวังครับ ระวังครับ งัวแล่นครับ ระวังงัวแล่น งัวแล่นครับ งัวแล่นครับ โอ้โคมโคมนี้คืองามครับโคมนี่ ลูกแม่อย่างดีแดงจึงครึ่ง แม่บ่ทันได้สมคือ พ่อโคมนี้เท่าไหร่พ่อ โคมนี้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่น
สามหมื่น
ว่าลูกแรกว่า
สามหมื่นครับงัวลูกแรกแม่บ่ทันสมบ่พ่อ
บ่ ขึ้นไปเที่ยวนึงพอบ่ทันสม
ขึ้นละเที่ยหนึ่งโคมนี่สามหมื่นพี่น้อง บ่ทันได้สม เป็นไดครับราคาครับสามหมื่นครับพี่น้องครับ เบิ่งครับโคมนี่สามหมื่นเด้อบ่ทันได้สม ลูกใหญ่แล้วบ่ทันได้สมต่อรองได้ ราคาก็ถือว่า จังไดล่ะพี่น้อง สามหมื่นเบิ่งเอาครับ
เดี๋ยวกูจะไปบอกมันซ้ำว่าท่านเนี่ย
นี่งัวเนื้อครับงัวเนื้อ งัวเนื้อ ทุกวันพุธครับทุกวันพุธหน้าให้ใหญ่ทุกวันพุธ ตัวนี้สิเป็นงัวงาม พ่อแม่สาวหรือท้องแล้วบ่พ่อนี่ แม่สาวสาวใหญ่ครับนี่สาวใหญ่นี่ พุ่นนะ อ้วนก็อ้วน หนาก็หนา
เอาตึงกับไทยไว้นี่แหละนี่เออ
มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆ ในหอยใหญ่ครับในหอยใหญ่ ในหอยใหญ่ ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
ไหนมาสองสามครับ
ขายหมดแล้ว
เบ็ดแล้ว
โอ้ยขายดีครับ
โอ้ยบ่ดีดอกบ่ดีบ่ดี
ดีบ่ดีก็เบิ่งเลยพี่น้องพี่
ว่าน
เตรียมภาพภาพเบิ่ง <laughs> บ่อนนี้ดีครับบ่ต้องนำหลักมายากเพิ่นฝังหลักไว้ให้แล้ว
เด้อ
ฝังหลักไว้ให้เรียบร้อยพี่น้องบ่ต้องหาหลักมาตอกยาก บ้านนาไฮใหญ่ครับตำบลเสนางอำเภอเสนาง จังหวัดอำนาจเจริญครับ เนื้อที่ก็พอดีครับพอดีครับพอดีกับงัวครับเนื้อที่ครับ เมื่อเช้าฝนตกดินครับนายฮ้อยอาจสิมาบ่หลายปานใดครับ ส่วนมากสินำงัวเนื้อมาขายครับงัวเนื้อมาขายครับ บ่อนนี้เวียดบ่เข้านะครับเข้าแต่อันผู้ซื้อไปขายให้เวียด เข้าแต่ผู้ซื้อไปขายให้เวียดบ่อนสิเข้า เวียดสิเข้าบ่อนใหญ่ครับ
แม่เขาเจ้าเจ้าเขียนนั่นไปเขาเจ้าวันซื้อบ่นี่ ซื้อขายบ่ฮู้นำเขาเจ้าบ่ฮู้
เบิ่งรอบๆครับเบิ่งรอบๆบรรยากาศสดๆบรรยากาศสดๆครับข้าวเดียวเริ่มบางแล้วครับเริ่มบางแล้วนายฮ้อยเริ่มทยอยกลับเนื่องจากมื้อนี้ฝนตกช่วงเช้าครับงัวเลยบ่หลายครับงัวเลยบ่หลายเอาสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชก็คงสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสิได้เดินทางกลับแล้วครับเพราะว่าขายตะกอนหมู่พุ่นอยู่เทิงรถเป็นงัวเนื้อครับสองโตงัวเลี้ยงสิหาซื้อนำบ้านครับมาให้พี่น้องได้เลี้ยงสวัสดีครับผม